กันสำหรับวิธีการ die cut ก็คือนะครับ คือให้มาที่ตรง Magic Wand Tool ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปเลือกตรงนี้เนี่ย เครื่องหมายตรงนี้นะครับ Select Subject เนี่ย คลิกเข้ามานะครับ แล้ววิธีการทำงานก็คือเราก็ไปลากไฮไลท์ล้อม ส่วนของภาพที่เราจะทำการ dicut หรือแยกมันออกมา ปึ๊บ เห็นไหมครับ มันก็จะทำ selection รอบภาพแล้ว ผมก็จะใช้ตัว Pen Tool เนี่ยในการระบายนะครับ Pen Tool เนี่ยพอเลือกเข้ามาปุ๊บ สีดำบังสีขาวแสดงใช่ไหมครับ เลือกสลับขึ้นลงก็ปัดตรงนี้ แล้วก็เอามาระบายนะครับ ปรับขนาดของบรัชตรงนี้ได้ขนาดเล็กๆระบายขึ้นมา
Preview.
สดๆร้อนๆครับ ยังไม่ได้แกะกล่องเลยกับ iPad 2020 11 นิ้วนะครับ แล้วก็ปากกา Apple Pencil Gen 2 นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมา unbox กันว่าตัว iPad ตัวนี้เนี่ยมันน่าสนใจยังไง แต่ผมคงจะไม่ได้ลงรายละเอียดแบบนักรีวิวทั่วๆไปนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงมุมมองของการแต่งภาพด้วยโปรแกรม Adobe Lightroom CC แล้วก็ Photoshop for iPad กัน เริ่มจากเดี๋ยวผมเปิดซีลก่อนเพราะว่า ยังไม่ได้ แกะซีลเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพลาสเตอร์ ไม่ใช่เป็นสติกเกอร์ที่เขาติดไว้นะ ก็เปิดออกมานี่ก็จะเจอกับ iPad อยู่ใน ห่อซีลอย่างดีเลย นะครับ ก็ เอาออกมากับตัว iPad ของเรา ก็ดึงพลาสติกออกนะครับ นี่ก็แกะทั่วๆไปนะ พลาสติกผมคงไม่รักษาไว้ นี่เป็นหน้าตาของตัวกรอบ เปิดออกมานี่ก็จะมีตัว iPad นะฮะ แล้วก็อันนี้ เป็นคู่มือ อันนี้ก็จะเป็นสาย USB-C นะครับ แล้วนี้ก็จะเป็นที่ชาร์จ นะครับ ก็ น่าจะมีแค่นี้ละนะครับ ก็มีแค่นี้จริงๆนะครับ กับตัว iPad ถ้าดูด้านหน้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้า เปิดติ๊กเกอร์ให้ดูนะครับ เปิดแผ่น รองขึ้นมา อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะครับ จะพบว่าตรงนี้นี่ เป็นกล้องแบบใหม่นะครับ ที่มีกล้องแบบ wide angle view นะครับ แล้วก็ normal view แล้วก็มีตัว LiDAR scan สำหรับพวกงาน AR VR ต่างๆ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเอาไว้ใช้ยังไงนะครับ ยังไม่เคยใช้ ส่วนตัวเครื่องนะครับ จากที่จับดูเนี่ยก็โอ้โห บางพอสมควรเลยนะ อันเนี้ย บางแล้วก็ รู้สึกว่าจับพอดีมือครับ เป็นสีแบบ Space Gray ที่ผมใช้งาน ตรงนี้ก็จะเป็นพอร์ต USB Type C นะครับ แล้วก็มีลำโพง 2 ด้าน ด้านนี้ก็จะเป็นไมค์ ด้านนี้ก็จะเป็นลำโพง นะครับ อันนี้ก็จะมีไมค์2อัน แล้วก็มีปุ่มเปิดอยู่ตรงนี้ อันนี้คือปุ่มเปิด แล้วก็ส่วนด้านนี้เนี่ยก็จะเป็น สวิตช์ปรับเสียงนะครับ ส่วนอันนี้นะครับก็เป็น Apple Pencil Gen 2 นะครับที่ผมสั่งมาพร้อมกับตัว iPad Pro 2020 นะครับ เดี๋ยวก็จะลองแกะกล่องกันดูนะครับว่าไอตัว Apple Pencil Gen 2 เนี่ยเป็นยังไง เพราะว่าผมก็ไม่เคยใช้เหมือนกันนะครับตัว Gen 2 ผมเคยใช้แต่ Gen 1 นี่ก็มันก็จะเป็นพลาสติกให้ดึงเหมือนกัน ดึงขึ้นมาแล้วก็แกะออกมา ดึงออกมา ข้างในก็จะเป็นตัวปากกา Apple Pencil นี่อยู่ข้างในนะครับ ก็ feeling มันก็เบาๆดีอะเนี่ย รู้สึกแบบ feeling มันจะแบบเบาๆ รู้สึกว่าแบบมันใช้งานแบบ จับมันหนึบๆกว่า Apple Pencil Gen 1 แล้วก็สำหรับการใช้งานกับตัว iPad Pro นะครับ ก็คือตัว iPad Pro ด้านบนเนี้ย ตรงเนี้ยเนี่ย มันจะมีเป็นแม่เหล็ก เราก็แค่เอาปากกาตัว Apple Pencil เนี่ย แปะลงไป ปึ๊บ พอแปะลงไปปุ๊บ มันก็จะดูดติด เลยนะครับ มันก็จะดูดติดอย่างนี้ ก็ค่อนข้างจะสนิทเลยนะส่วนตัว iPad ตอนนี้นะครับ พอเปิดเข้ามาเมื่อกี้ผมเซตอะไร แล้วก็กำลังอัปเดตซอฟต์แวร์อยู่ จบแล้วครับสำหรับการ unbox แล้วก็รีวิว iPad Pro สั้นๆ อาจจะเป็นคลิปการ unbox แล้วก็รีวิวที่สั้นที่สุดในโลกนะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องแง่ในมุมตกแต่งภาพกันบ้างนะครับ ถามว่าทำไมผมต้องใช้ iPad Pro นะครับ เอามาเพื่อที่จะเอามาแต่งภาพนะครับ ตัวผมเนี่ยก็มีตัว iPad mini Gen 5 อยู่แล้วนะครับ ก็คือตัวนี้นี่ ซึ่งถามว่าผมถูกใจไหมนะครับ ตัวนี้ถูกใจมากนะครับ เพราะว่าเบามาก คือน้ำหนัก 2 อันเนี้ย คืออันนี้ก็หนักกว่านิดเดียวนะครับ ตัว iPad Pro เนี่ยถือว่าเบามากๆ 100 กว่ากรัมเองนะครับ ใช้งานสะดวกนะครับ ผมอ่านหนังสือดู YouTube อะไรอย่างเงี้ยได้ แต่ประเด็นคือถ้าเปรียบเทียบเนี่ยนะครับ จะพบว่ามันมีขนาดเล็กเกินไปกับการแต่งภาพ เวลาผมแต่งภาพแล้วมันไม่ค่อยเต็มตาสะใจครับ คือจอมันค่อนข้างจะเล็กเกินไป ตัวนี้ก็เอาไว้อ่านหนังสืออะไรเรื่อยเปื่อยดู YouTube ได้นะครับ แต่แต่งภาพเนี่ยก็เลยเป็นเหตุผลที่ผมต้องใช้ iPad Pro ทำไมไม่ใช้ iPad Air ล่ะนะครับ คือผมก็ คิดแล้วไหนๆจะซื้อ iPad แล้วก็เอา iPad Pro ไปเลย เพราะว่าคือในบางครั้งเนี่ยผมก็มีการตัดต่อวิดีโอด้วย ก็อาจจะใช้ตัวเนี้ยนะครับ ตัดต่อในแบบนอกสถานที่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งมันก็ช่วยอำนวยความสะดวกของผมเวลาผมออกไปนอกสถานที่นะครับ ก็เป็นเหตุผลที่ผมใช้ตัว iPad Pro ตัวนี้แทนตัว iPad mini นะครับ Gen 5 ตัวนี้ iPad Pro ตัวนี้นะครับ อย่างที่บอกไปมันมีข้อดีคือมันเป็น USB Type C มันสามารถโอนไฟล์ ผ่านตัว iPad ได้เลยนะครับ รวมทั้ง คือมันต่อเมาส์ได้ด้วย เนี่ย คือผมชอบตรงที่แบบรอมานานแล้วให้มันใช้เมาส์นะครับ เพราะว่าคือเวลาผมจะทำพวกคลิปสอนการใช้งานใน iPad เนี่ย คือถ้ามันไม่มีเมาส์เนี่ย ผมอัดหน้าจอไปทุกคนก็จะไม่เห็นว่าผมจิ้มอะไร พอมันมีเมาส์มันมี cursor เนี่ยมันก็จะช่วยได้เยอะนะครับ ทีนี้ผมจะให้ดูการโอนไฟล์ผ่าน iPad Pro นะครับ ผมมีนี่ นะครับอะแดปเตอร์เป็น USB Type C นะครับ ซึ่งคือมันไม่มีตัว SD slot SD card slot มาให้นะครับ ผมก็จะต้อง ใช้ตัว card reader เนี่ยมาต่ออีกที เดี๋ยวจะมาแสดงให้ดูนะครับว่ามันโอนไฟล์ง่ายและเร็วขนาดไหนสำหรับการโอนไฟล์นะครับ ผมก็แค่ต่อเจ้าตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ เข้ากับตัว iPad ของผมผ่าน USB Type C นะครับนี่ตัว iPad มันก็จะขึ้นตรงนี้นะฮะ เป็นรูปว่าตัวอะแดปเตอร์ USB Type C ต่อละ แล้วก็จะต่อตัว card reader ของผมเสียบเข้ามา เสียบนะครับ แล้วก็ต่อ SD card เข้าไป เสียบเข้าไปฟึบถ้าผมอยากจะโอนไฟล์ธรรมดานะครับ ผมก็ไปที่ไฟล์แอป แล้วก็ไปที่ตรงนี้นะครับ Untitled ตรงนี้คลิกเข้ามา แล้วก็ไปที่ไฟล์ภาพของผมเนี่ย DCIM ตรงเนี้ยมีอยู่ 4 ภาพ วิธีการโอนไฟล์คือผมก็แค่คลิกคลิกคลิกโอน แล้วก็ไปเก็บไว้ในตัว iPad ของผมนะครับ ทีนี้ผมบอกว่าผมแต่งภาพด้วยโปรแกรม Lightroom ด้วย Photoshop ใช่ไหมครับ ใน iPad เนี่ยมันก็จะมี Lightroom แล้วก็ Photoshop สำหรับ iPad อยู่ด้วย ผมก็จะทำการ Import ภาพของผมเนี่ยเข้าไปในโปรแกรม Lightroom เลยนะครับ มันสามารถ Import ภาพจาก SD card เนี่ยเข้าโปรแกรม Lightroom ได้เลย วิธีการก็คือเราก็เข้าไปเปิดแอป Lightroom CC ตัวนี้นะครับ ถ้าใครใช้แบบจ่ายรายเดือน Photography Plan นะครับ มันจะใช้งานได้ทั้ง Photoshop แล้วก็ Lightroom CC แล้วก็ Lightroom Classic ใช้ได้ทั้งคอมพิวเตอร์นะครับ โน้ตบุ๊ก iPad Tablet ได้หมดเลย พอเปิดเข้ามาอยู่หน้าแรกใช่ไหมครับ ผมก็คลิกไปที่เครื่องหมายบวกตรงนี้ แล้วก็เลือก From File ตรงนี้นะครับ คือการ Import ก็คือการ Import ก็คือการเอาภาพเข้ามาไว้ใน iPad ของเราละ From File ปุ๊บ แล้วก็ไปเลือกไป browse นะครับ ไป browse หา ไปที่ Untitled ของผม DCIM ตรงนี้ที่ผมเก็บไฟล์ไพ่4อันนะครับ แล้วก็ไปเลือก select แล้วก็เลือก 4 ภาพตรงนี้ แล้วก็กด open ตัวโปรแกรม Lightroom เนี่ยมันก็จะ import ภาพมาให้ละนะครับ นี่เห็นไหมครับ 4 ภาพเนี่ยมันถูก import เข้ามาในโปรแกรม Lightroom แล้วนะครับ ง่ายๆ แล้วต่อไปเนี่ยการ import เดี๋ยวผมจะต่อเมาส์นะครับ ผมจะต่อเมาส์ตอนนี้ผมต่อเมาส์แล้วนะครับ 4 ภาพที่ผม import เข้ามาเนี่ยก็จะเป็นภาพนี้นะครับ ภาพนี้ ภาพนี้ แล้วก็ภาพนี้ 4 ภาพใหม่นะครับ คือมันจะขึ้นว่ารอตรงนี้ ตรงมุมตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นว่ารอตรงนี้ import เข้ามา แล้วข้อดีของโปรแกรม Lightroom CC นะครับ ก็คือภาพที่ถูก import ไว้ใน iPad เนี่ยนะครับ มันจะถูกเก็บไว้ที่ server ที่ผมบอกว่ามันชื่อ Creative Cloud ทีนี้ถ้าผมไปเปิดที่คอมพิวเตอร์ของผมนะครับ ด้วย username แล้วก็ password คือด้วย account ของผมนี่แหละ ผมสามารถเปิดภาพที่คอมพิวเตอร์ของผมได้ทันทีถ้าไปดูที่คอมของผมนะครับ ผมเปิด Lightroom CC ตัวนี้นะครับ อันนี้คือ Lightroom Classic นะ อันนี้คือ Lightroom CC ถ้าใครอยากรู้ว่า Lightroom Classic กับ Lightroom CC ต่างกันยังไงนะครับ เดี๋ยวอีกคลิปต่อไปจะอธิบายให้ฟัง วันนี้เราจะมาพูดถึง Lightroom CC ก็คือ Lightroom เวอร์ชัน Mobile เวอร์ชัน Lite เท่านั้นพอเปิด Lightroom CC ขึ้นมานะครับ เปิดหน้าเข้ามาเนี่ย เราจะเห็นภาพที่เพิ่งถูก Import ตรงนี้เลยนะครับเนี่ย1 2 3 4เนี่ย แล้วถ้าเปิดปุ๊บ มันก็จะเปิดเข้ามาด้วย ใน iPad ของผมภาพก็ถูก Import เข้ามาแล้วเหมือนกันนะครับ แล้วการแต่งภาพ ด้วยโปรแกรม Lightroom CC เนี่ยแทบไม่ต่างกับ Lightroom Classic เลยนะครับ ฟังก์ชันคล้ายกันมาก เดี๋ยวผมจะยกผมเลือกภาพนี้นะครับ ผมก็คลิกภาพนี้เข้ามา แล้วมันก็จะเป็นหน้าของการปรับแต่งนะครับสำหรับ Workflow ในการปรับแต่งของโปรแกรม Lightroom CC เนี่ยมันจะเรียง Workflow จากบนลงล่างนะครับ ก็คือ Light ตรงนี้นะครับ Color Effect Detail Optic Geometry Light คืออะไรที่เกี่ยวกับความสว่างของภาพนะครับ Exposure Contrast Highlight Shadow White Black อย่างภาพนี้ผมเปิด Exposure เข้าไปหน่อยก็คลิกแล้วก็เปิดนะครับ คลิกแล้วก็เปิด Exposure ขึ้นมานะครับ ปรับ Contrast ขึ้นมาปรับ Highlight นะครับ Highlight ก็คือส่วนที่เป็นส่วนสว่างที่สุดของภาพก็เอาลงนิดนึงนะครับ แล้วก็เปิด Shadow เปิด Shadow Shadow ก็คือส่วนที่อยู่ในเงานะครับ White ก็คือส่วนความสว่างที่มากกว่า 50% ของภาพขึ้นไปเนี่ย ผมก็เร่งไว้ขึ้นมานิดนึงให้มันสว่างขึ้น Black ตรงนี้ ปรับลงมาหน่อยให้มันมี Contrast เพิ่มขึ้น แล้วก็ปรับ Contrast เข้ามาสำหรับใครที่อยากจะปรับ Curve ในโปรแกรม Lightroom CC นะครับนี่เครื่องหมายตรงนี้ให้คลิกเข้ามานะครับ Curve จะปรับตรงนี้ ถ้าเราปรับ Standard S Curve ก็คลิกกดลงมานะครับ ด้านมืดแล้วก็ยกส่วน ไฮไลท์ได้นะฮะส่วนของ Color ตรงนี้นะครับ ถ้าคลิกออกมาเนี่ย มันจะเป็นส่วนที่เอาไว้ปรับแต่งสีสันโทนของภาพ อย่างภาพนี้มันมีโทนเย็นอยู่ใน Shadow อยู่แล้วใช่ไหมครับ ผมก็เปิดอยากให้มันมีโทนอุ่นเพิ่มเข้ามาอีกนิดนึงนะครับ มีโทนม่วงหน่อยนี่ Vibrance กับ Saturation Vibrance กับ Saturation คือเหมือนกันเลย คือความสดของภาพ Vibrance ก็สดน้อย Saturation ก็สดเยอะนะครับ Vibrance เนี่ยพูดง่ายๆก็คืออยากได้สีแรดน้อยๆก็ Vibrance ถ้าอยากได้สีแรดมากๆก็ Saturation ผมก็ปรับ Vibrance ขึ้นไปหน่อย ผมไม่ค่อยชอบปรับภาพสีสดเท่าไหร่นะครับปรับ Saturation นะครับอันนี้ก็พอใจละ มาในส่วนของ Effect บ้าง Effect ก็จะเป็นส่วนที่มันเกี่ยวกับพื้นผิวของภาพละ มันจะประกอบด้วย Texture Clarity Dehaze Vignette Texture คือพื้นผิวของภาพแหละ จะคล้ายๆกับ Clarity Clarity ก็คือความเปรียบต่างในส่วน mid tone ของภาพผม boost Clarity หน่อยนะครับ Dehaze อันนี้เป็นฟังก์ชันการตัดหมอกนะครับ ถ้าภาพมีหมอกเนี่ยเราก็ใช้ Dehaze ช่วยได้ อันนี้ผมก็ลด Dehaze ให้ภาพมันสว่างขึ้นมาหน่อย มันช่วยได้นะครับ ส่วน Vignette เนี่ยถ้าใครอยากได้เอฟเฟกต์แบบขอบมืด ก็เลือก Vignette ตัวนี้ได้นะครับ ถ้าปรับ Vignette ไปแล้วนี่ มันจะปรับ Midpoint Roundness เกี่ยวกับขอบได้นะครับ เป็นฟังก์ชันเกี่ยวกับการปรับแต่งขอบ ถ้าอยากจะรีเซ็ตค่าที่ปรับแต่งไปแล้วเมื่อกี้นะครับ ให้เราดับเบิลคลิกที่ชื่อหรือว่าที่ point ตรงนี้ดับเบิลคลิกเข้ามานะครับ ปิดเอฟเฟกไป คราวนี้ Detail ก็จะเป็นเกี่ยวกับการ Sharpening นะครับ การปรับ Sharpen Radius ต่างๆ ทีนี้ถ้าซูมเข้าไปดูเนี่ยนะครับ ภาพเนี่ยก็จะเห็นว่าภาพมันคมอยู่แล้ว เห็นไหมครับ การซูมนี่ผมใช้มือนะครับ ซูมเข้าไปดูเนี่ย ภาพมี detail ค่อนข้างจะดีเลยนะครับ Noise ก็ไม่ค่อยมี เพราะว่าใช้ขาตั้งกล้องนะครับ ก็ผมก็ไม่ปรับ detail มาส่วน Optic ก็คือ แก้ไขพวก chromatic aberration ต่างๆ lens correction ต่างๆนะครับ ถ้าภาพสมมุติย้อนแสงเนี่ยมันจะมีขอบม่วง chromatic aberration เนี่ยเราก็สามารถใช้ได้นะ แต่ถ้าซูมเข้าไปเนี่ยภาพไม่มีนะครับ ก็ไม่ผมก็ไม่ปรับตรงนี้นะครับ แต่ผมปรับ lens correction ไปแล้วแหละ lens correction ก็คือการแก้ไขเอฟเฟกที่มันเกิดจากเลนส์นะครับ ความบิด เบี้ยว ความโค้งของตัวเลนส์เนี่ย ตัว Lightroom เนี่ยมันจะมีฐานข้อมูลของเลนส์ที่เยอะมากๆเลยนะครับ ถ้าเลือก auto เนี่ยมันก็จะแก้ให้ค่อนข้างจะดี ส่วน geometry ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นพวก distortion vertical ต่างๆ ที่เกี่ยวกับเนี่ย แก้ไขจากเลนส์มาอีกทีนึง ผมไม่แก้แล้วนะครับผมเอาแค่นี้คร่าวๆ แล้วก็ปิดไป นะครับ มาดูตรงฝั่งด้านนี้มั่ง อันนี้ก็จะเป็นเอาไว้ซ่อน แสดงเอฟเฟกต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวก preset ต่างๆ ที่ตัว Lightroom มันมีให้นะครับ เลือกใช้กันได้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชัน crop ถ้าอยากจะ crop ภาพเป็น 16:9 ไหม เลือก crop 16:9 ได้ นะครับ เลือกเอา เสร็จแล้วก็กด done crop ภาพตรงนี้ แล้วก็อันนี้ก็คือ ลบฝุ่นในภาพนะครับ อันนี้ลบฝุ่นในภาพ ถ้าภาพมีฝุ่น เราก็ใช้ healing brush เนี่ยลบฝุ่นได้นะครับ วิธีการเลื่อนภาพก็คือต้องใช้ 2 นิ้วนะครับ เลื่อนซ้ายขวา ปรับ 2 นิ้วเลื่อนไป ซูมเข้าไปแล้วก็ใช้ 2 นิ้วเลื่อนภาพ ถ้าภาพมีฝุ่นสมมุติว่าเอาง่ายๆ ผมจะแสดงให้ดู ผมอยากจะลบตรงนี้ ผมก็ปรับขนาด healing brush ปรับที่ไซส์ตรงนี้นะครับ ปรับที่ไซส์ แล้วก็เอาไประบายนะผมอยากจะลบตรงนี้ปุ๊บ หายไปละ เราก็ไม่เล่นก็ได้กับตัว healing brush นะครับ เสร็จ healing brush เรากด done นะครับ เราก็สามารถที่จะปรับแต่งฟังก์ชันต่างๆ ของตัว Lightroom CC ได้นะครับ แล้วตรงนี้ถ้าคลิกเข้ามาเนี่ย มันก็จะเป็นภาพที่เราถูก import เข้ามา เราก็สามารถเลือกแต่งได้ และการปรับแต่งที่ผมปรับแต่งใน iPad เมื่อกี้นะครับ ถ้าผมกลับมาบ้านนะ สมมุติว่าผมปรับอยู่ข้างนอก ผมกลับมาบ้าน ผมเปิดที่คอมพิวเตอร์ ล็อกอินด้วย Account ของผมนะครับ ค่าการปรับแต่งทั้งหมดมันจะ sync กลับไปไว้ที่ server แล้วก็กลับมาที่คอมพิวเตอร์เลย อันนี้เนี่ยผมเปิดคอมพิวเตอร์ของผมนะครับ อันนี้ผมดูในคอมของผมนะครับ Lightroom CC เนี่ย เปิดเข้ามาเนี่ย เห็นไหมครับ ภาพที่เพิ่งถูกปรับแต่งไป เมื่อกี้ นะครับ ค่าการปรับแต่งที่เพิ่งถูกปรับแต่งไปเมื่อกี้ มันก็จะถูก sync เข้ามา เราก็จะเห็นภาพ แบบเดียวกับที่ผมเห็นที่จอ iPad ของผม นะครับ อันนี้คือ Lightroom CC เป็นเวอร์ชัน mobile เป็นเวอร์ชัน Lite นะครับ หลายๆคนอาจจะถามว่า Lightroom Classic กับ Lightroom CC ต่างกันยังไงนะครับ คร่าวๆ Lightroom Classic ก็คือ Lightroom เวอร์ชันดั้งเดิมนะครับ คือเป็นแบบสารานุกรมอันใหญ่นะครับ มีฟังก์ชันการปรับแต่งเยอะ สามารถจัดการภาพได้ด้วย จัดหมวดหมู่ภาพ สร้าง book สร้าง slideshow ต่างๆ ได้เยอะแยะมากมายเลย ส่วน Lightroom CC เนี่ยเป็นเวอร์ชัน Lite คือจะเน้นการปรับแต่งภาพ ฟังก์ชันการปรับแต่ง เหมือนกันทุกอย่างนะครับกับคลาสสิกแต่เหมาะกับการทำงานหลาย ๆ อุปกรณ์ก็จะเป็นแท็บเล็ตคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กอุปกรณ์พกพาต่างๆ ได้หมดมือถือก็ได้นะ เพียงแค่เราล็อกอินด้วย Account ของเราเท่านั้น และเมื่อผมแต่งภาพในคอมพิวเตอร์เหมือนกันนะครับ ผม Import ภาพเข้ามาในคอมพิวเตอร์ใน Lightroom CC เนี่ย ภาพทั้งหมดค่าการปรับแต่งทั้งหมด มันก็จะ sync มาที่ iPad ของผมเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่จาก iPad ไปคอมอย่างเดียวนะครับ มันจะ sync กันมาทั้งหมด ทุกการกระทำของผมนะครับ ที่มันอยู่ภายใต้ Account เดียวกันเนี่ย มันจะถูก sync เข้าหากันทั้งหมดนะครับ อันนี้คือข้อดีของตัว Lightroom CC ทีนี้เรามาดู Photoshop กันบ้างสำหรับโปรแกรม Photoshop เนี่ยต้องบอกว่า Photoshop สำหรับ iPad เนี่ยฟังก์ชันการทำงานเนี่ยมันจะถูกจำกัดน้อยกว่า Photoshop ในคอมพิวเตอร์ค่อนข้างจะเยอะนะครับ เนื่องจากว่ามันใช้พลังการประมวลผลสูง แต่ก็จะบอกว่าฟังก์ชันการทำงานเนี่ยมันก็ไม่น้อยเลยนะครับ มันก็สามารถช่วยอำนวยความสะดวกได้ค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ ใน iPad นะครับก็เปิด Photoshop ขึ้นมาปุ๊บ พอเปิดขึ้นมานะครับ การ Import ภาพเข้าใน Photoshop การเปิดภาพด้วยโปรแกรม Photoshop เนี่ยจะคล้ายๆกับการ Import ภาพใน Lightroom ก็คือเราอาจจะต้องเสียบตัวอะแดปเตอร์แล้วก็ Import ภาพเข้ามา หรือเราอาจจะ Import ผ่านคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับ ไม่ต่างกัน คือในคอมพิวเตอร์เนี่ยเราก็เปิดมาแล้วก็เก็บไว้เหมือนกันนะครับ โดยอย่างนี้ อย่างตัวอย่างเนี่ยผมมีภาพอยู่ใน Cloud Document อยู่แล้วตรงนี้นะครับ Cloud Document คลิกเข้ามาเนี่ย มันก็จะมีภาพเยอะแยะเลยที่อยู่ใน Cloud Document นะครับ อย่างภาพนี้ผมเปิดภาพ Baseball Player แล้วกัน เป็นภาพที่เปิดไว้ใน Cloud อันนี้ก็เป็นภาพที่ถูกเปิดไว้ภาพก็จะถูกเปิดขึ้นมานะครับ ฟังก์ชันด้านซ้ายมืออันนี้คือเครื่องมือที่ใช้ทั่วไปนะครับ เป็นเครื่องมือพื้นฐานพวก Magic Wand Tool Brush Eraser Tool นะครับ Gradient Tool Healing Tool Crop Tool Text Tool ประมาณนี้ แล้วก็ทางด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นส่วนของ Layer นะครับ เราสามารถเพิ่ม Layer ได้นะครับ สามารถเพิ่มพวก Adjustment Layer ตรงนี้ก็ได้นะครับ เราสามารถ ไดคัทได้ด้วยนะครับสำหรับ Photoshop ตรงนี้อาจจะไม่เจ๋งเท่าคอมพิวเตอร์แต่ก็ die cut ได้เหมือนกันสำหรับวิธีการ die cut ก็คือนะครับ คือให้มาที่ตรง Magic Wand Tool ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปเลือกตรงนี้เนี่ย เครื่องหมายตรงนี้นะครับ Select Subject เนี่ยคลิกเข้ามานะครับ แล้ววิธีการทำงานก็คือเราก็ไปลากไฮไลท์ล้อมส่วนของภาพที่เราจะทำการ die cut หรือแยกมันออกมาปุ๊บเห็นไหมครับ มันก็จะทำ selection รอบภาพแล้ว แล้วก็ตรงด้านล่างเนี่ยมันก็จะมีคำสั่งว่าเราจะทำอะไรกับมันล่ะ ใส่ mask ไหม deselect ก็คือไม่เลือก ลบไหม invert ไหมนะครับ ก็คือกลับ selection อย่างนี้ผมทำ layer mask ผมใส่ layer mask ขึ้นมานะครับ แล้วข้างล่างเนี่ยพอดีผมเทสีลงไปแล้ว ผมอยากจะเทสี ขาว ผมก็ไปเลือกสีขาวฟึบ นะครับทำให้ดูเร็วๆ แล้วก็กดเท มันก็จะเป็นสีขาวแล้วนะครับ แล้ว Layer Mask ตรงนี้เราสามารถแก้ได้เหมือนกับ Layer Mask ในคอมพิวเตอร์ก็คือสีขาวแสดงสีดำบัง อย่างภาพนี้นะครับ อย่างภาพนี้ถ้าซูมเข้าไปดูเนี่ย ตรงนี้มันทำ selection ไม่ดีนะ ผมก็ไปแก้ที่ Layer Mask ก็คือไปคลิกเลือกที่ Layer Mask ตรงนี้ แล้วก็เอา Brush Tool มาระบาย อย่างนี้ผมใช้เมาส์ไม่ถนัด ผมก็จะใช้ตัว Pen Tool เนี่ยในการระบายนะครับ Pen Tool เนี่ยพอเลือกเข้ามาปุ๊บ สีดำบังสีขาวแสดงใช่ไหมครับ ปรับ brush เป็นแบบธรรมดาก่อนนะครับ soft round ธรรมดา undo ไปนิดนึงนะครับ เลือกสลับขึ้นลงก็ปัดตรงนี้ แล้วก็เอามาระบาย นะครับ ปรับขนาดของ brush ตรงนี้ได้ขนาดเล็กๆระบายขึ้นมา ปรับขึ้นมานะครับ แล้วก็ ปรับขนาด brush เล็กๆ ไล่ระบายในส่วนที่ตรงนี้มันยังทำ dicut ไม่หมด ยิ่งการทำ dicut นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับ ผมก็ die cut ได้นะครับ คือการ die cut ด้วย Photoshop สำหรับ iPad เนี่ย ก็แนะนำให้ใช้ปากกานะครับ คือใช้เมาส์มันก็จะไม่สะดวก เพราะว่าปากกาเนี่ยมันเหมือนเราระบายลงไปที่ภาพเลย อันนี้สะดวกมากๆ สำหรับการ die cut เนี่ยผมคงไม่ได้ลงรายละเอียด คงไม่ทำละเอียดนะครับ แต่จะบอกว่ามันสะดวกมากๆเลย เพียงแค่เรามีปากกาตัวนี้ เพราะว่าเราทำงานเหมือนว่าเราทำงานกับภาพเราจริงๆนะครับ และที่โปรแกรม Photoshop เนี่ยถ้าเปิดเข้ามาเนี่ยตรง Recent ตรงนี้เนี่ยภาพเปิดมา มันคือภาพที่ผมเพิ่งทำไปเมื่อกี้ครับ มันก็จะมาแสดงที่ตัว Photoshop สำหรับคอมพิวเตอร์เหมือนกันเลย เพราะว่าภาพมันถูก sync ถึงกันตลอด อันนี้นะครับก็คือ Photoshop สำหรับ iPad นะครับ ซึ่งมันสามารถทำงานกับคอมพิวเตอร์ด้วย แล้วก็ Lightroom CC หรือว่า Lightroom Mobile ที่มันทำงานกับ iPad หรือว่าเครื่องอุปกรณ์เคลื่อนที่ใน หลากหลายชนิดที่เราล็อกอินด้วย username กับ password หรือว่าเราล็อกอินด้วย account ของเรานะครับ สามารถทำงานที่ iPad ก็ได้ สามารถทำงานกับคอมพิวเตอร์ก็ได้ ทำค้างไว้กลับมาเปิดคอมทำหรือว่าทำจากคอมเสร็จนะครับ ออกไปข้างนอกหยิบ iPad ไปทำงานสะดวกมาก ๆ เลยนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นการแนะนำ workflow การทำงานนะครับ ว่ามันอำนวยความสะดวกยังไงทำไมผมถึงใช้ iPad อะไรอย่างนี้นะครับสำหรับเทคนิคการใช้งาน Lightroom แล้วก็ Photoshop สำหรับ iPad เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาแนะนำกันอีกทีนะครับ ตอนนี้ก็ได้ iPad มาละ ได้ปากกามาละ ได้ทุกอย่างครบละ เดี๋ยวจะมาแนะนำกันเรื่อยๆในคลิปต่อๆไปนะครับ วันนี้เอาแค่นี้ก่อน ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปวันนี้ถูกใจยังไงช่วยกด Subscribe ไลค์แชร์ให้ผมด้วยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ